สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับเบสอีกแล้วนะคะ เมื่อเห็นพื้นหลังเป็นแบบนี้เนี่ยทุกคนน่าจะเดากันออกนะคะ ว่าเบสก็จะมาทำสรุปสอบนั่นเองค่ะ แต่ว่าคลิปนี้เนี่ยเบสไม่ได้มาทำสรุปสอบเป็นธีมของ Sanrio เหมือนเดิมแล้วนะ เบสจะมาทำสรุปสอบธีมของ Disney กันบ้างดีไหมคะ คือก่อนอื่นต้องขอบอกกันเลยว่าอุปกรณ์ดิสนีย์เนี่ยเบสมีค่อนข้างน้อยนะคะ เมื่อเทียบกับ Sanrio เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเบสไม่สามารถทำแยก character ได้จริงๆนะคะ ต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วย แต่ว่าตัวที่มันเป็นรวมๆกันเนี่ยสามารถทำได้ค่ะ ก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ ค่ะอย่างแรกเลยนะคะที่เบสมีก็จะเป็นตัวกระดาษโน้ตดิสนีย์นั่นเอง ซึ่งกระดาษโน้ตดิสนีย์เนี่ยจะเป็นตัวที่น้องให้มานะคะ เพราะว่าตัวเบสเองเนี่ยไม่ได้ซื้อกระดาษโน้ตดิสนีย์เข้าบ้านเลยนะ แล้วก็จะมีตัว Post-it Alice in Wonderland นะคะ ตัวนี้ก็จะมาช่วยเบสด้วย มี Post-it Mickey Mouse Minnie Mouse แล้วก็ดัฟฟี่ซุมๆนะคะ ที่เบสได้มาจากฮ่องกงดิสนีย์แลนด์แล้วก็จะมีตัวสติกเกอร์นะสติกเกอร์ก็เป็น2อันนี้ละกันที่หาเจอนะคะ อันนี้มันจะเป็นแบบนูนๆที่มันไม่สามารถที่จะติดกับตัวสมุดได้นะคะ ต่อไปจะเป็นตัวกาวสองหน้าค่ะ แล้วก็จะมีกรรไกรเอาไว้สำหรับตัดกาวสองหน้าหรือว่าตัดอะไรเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ต่อไปเนี่ยจะมีตัว masking tape ซึ่งอันแรกเบสใช้เป็นลายนี้ ลายนี้มันเป็นลายธรรมดาทั่วไปนะ แต่ว่าเบสดูแล้วเนี่ยธีมของเขาเนี่ยสามารถเข้ากับเรื่องของ Alice in Wonderland ได้นะคะสำหรับตัวนี้เบสก็จะมาใช้ด้วย แล้วก็จะมี masking tape อื่นๆที่เบสไปสอยมาจากไดโซเมื่อไม่นานมานี้นะคะ ก็จะมีรูปมิกกี้เมาส์มิกกี้มินนี่รูปเป็นแบบ dialogue การ์ตูนแล้วก็จะมีตัว Toy Story ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ แรกสุดเลยนะคะเบสจะนำตัวกระดาษโน้ตมิกกี้เมาส์อันนี้นะคะ อันเล็กๆเนี่ยติดลงไปตรงนี้ก่อนเลยค่ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเบสจะเอาตัวปากกาดำเมจิกหัวใหญ่นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้เขียนหัวข้อลงไปเลยค่ะ จากนั้นเบสจะเอาตัว Post-it Alice ตัวนี้นะคะ ที่เป็นสี่เหลี่ยมกว้างๆแบบนี้นะ เอามาติดนะคะก็แกะออกก่อน แล้วก็มาติดตรงข้างๆนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวติดกาวเลยค่ะพอติดเสร็จแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เบสก็จะใช้ตัวปากกาของเบสนะ ที่เป็นตัวปากกาเจลตัวนี้นะคะ โคเลโตเขียนเนื้อหาลงไปตรงนี้เลยค่ะ ต่อไปนะคะเบสใช้ตัวกระดาษเอเลี่ยนตัวนี้นะคะ จากเรื่อง Toy Story นะก็จะเป็นตัว Little Green Man ติดลงไปทางฝั่งนี้เลยค่ะ จากนั้นก็เขียนเนื้อหาลงไปเลย ต่อไปนะคะเบสจะใช้ตัวกระดาษหมีพูห์ตัวนี้นะคะ ติดลงไปตรงช่องว่างตรงนี้บ้างค่ะ ทีนี้เนี่ยในเนื้อหาในส่วนนี้ยังไม่หมดนะคะ เบสก็จะเอาตัวนี้มาติดตรงนี้เพิ่มนะคะ เพื่อที่จะว่าจะได้โยงกันถึงนะ ในส่วนของด้านนี้นะคะ จะเหลือที่ว่างอยู่นิดนึงนะ เบสก็จะเอาตัวกระดาษโน้ตตัวนี้นะคะ เป็นลาย Alice in Wonderland ก็คือจะเป็น Post-it เนี่ยแหละ ติดตรงนี้ไปนะคะ เพื่อที่จะได้ขึ้น แต่ว่าเดี๋ยวก่อนจะไปติดเดี๋ยวเราติดกาวกันก่อนนะ แผ่นสุดท้ายในตรงนี้นะคะ เบสก็จะติดตัวข้างล่างตัวนี้ไปเลยละกัน เพราะว่าเนื่องจากกระดาษดิสนีย์เบสมีน้อยมากอะละเบสก็เลยรู้สึกว่าหาขนาดให้มันพอดีกับเนื้อที่ที่เหลือยากนะคะ ก็เลยเอาตัว Post-it Alice เนี่ยแหละเหมาะสมที่สุดแล้วนะ ก็เดี๋ยวติดกาวแล้วก็ติดลงไปตรงนี้เลยค่ะ เบสลงในส่วนของเนื้อหาเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเบสจะไปตกแต่งให้ทุกคนได้ดูกัน แต่ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเบสจะมาเคลียร์ข้อข้องใจนิดนึงว่าหลายๆคอมเมนต์ที่เบสทำมาแล้วหลาย EP ตรงเป็น Sanrio เนี่ยเขาคอมเมนต์มาประมาณเหมือนกับว่าทำไมถึงได้เนื้อหาน้อยจังในการทำสรุปสอบ เท่านี้ออกสอบหรอหรือยังไง คือด้วยความที่มันเป็นสรุปสอบนะคะ เราจะต้องย่อจากหนังสือลงมาแล้ว มันไม่ใช่การลอก มันคือการย่อส่วนที่สำคัญเนี่ยออกมาทำเป็นตรงนี้เพื่อที่ว่าเราจะได้ผ่านมือก่อน1ครั้งก่อนที่เราจะไปท่องนะ แล้วก็การที่เบสทำ pattern ลักษณะแบบนี้ พอเบสจะแสดงให้เห็นว่าการประยุกต์ใช้ของที่เราสะสมเนี่ยมันสามารถทำได้หลายอย่างเลย และสิ่งหนึ่งเลยที่มันรู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับเรามาก แล้วก็มีประโยชน์กับเรามากก็คือการทำสรุปสอบนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้เนี่ยบางคนอาจจะรู้สึกว่า เอ้ย เบสทำไม่ถูกใจหรือยังไงเนี่ย เบสต้องขออภัยด้วยจริงๆนะ เพราะว่าเบสก็ตกแต่งตามสไตล์ของเบสแล้ว บางคนจะบอกว่าพี่เบสมันตาลายมากเลย มันอ่านแล้วมันจะจำหรอ คือมันไม่ได้เกี่ยวว่าอ่านแล้วจะจำหรือเปล่า แต่ว่ามันเกี่ยวกับว่าเราจะทำยังไงให้ เนื้อหาการเรียนของเราอะมันน่าอ่านมากขึ้นนะคะ เบสจะเน้นตรงนี้มากกว่านะ แล้วก็หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่ามันเสียเวลาในการทำ ตัวนี้เนี่ยเบสไม่ได้บังคับนะคะ แต่เบสรู้สึกว่าแทนที่ตัวเบสเองเนี่ยจะนั่งเล่นกระดาษ Sanrio อย่างเดียวเนี่ย เบสเอามาประยุกต์ทำแบบนี้เนี่ยน่าจะได้ประโยชน์กับเบสมากกว่าค่ะ ก็เดี๋ยวเราไปตกแต่งกันเลยนะคะ ก็อันแรกสุดเลยที่เบสจะตกแต่งเนี่ยก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นหัวข้อของตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ตลอดนะ แต่ว่ามันจะโยงไปในส่วนนี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเอาตัวลูกศรนะคะ โยงก่อนเลยตรงนี้นะ อันนี้ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันแยกออกมา ตรงนี้เกี่ยวกันนะคะ ก็เอาลูกศรโยง ตรงไหนเกี่ยวกันเอาลูกศรโยงหมดเลยนะ จะได้ไม่ลืมกันนะคะ เดี๋ยวไม่ใช่ทำเสร็จปุ๊บลืมทันทีนะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเบสจะเอาพวก masking tape มาตกแต่ง อย่างแรกเลยนะคะ เดี๋ยวเบสเลือกเป็นลายมิกกี้มินนี่ตัวนี้ละกันนะ ก็ประเดิมในคลิปนี้เลยนะคะ ตรงนี้เนี่ยมันจะมีที่ว่างนิดนึงนะคะ ก็เป็นธีมของอันนี้เป็นธีมของ Green Man เบสมีสติกเกอร์ตัวนี้นะคะ เบสก็จะเอาหัว Green Man สักหัวหนึ่งนะ มาตกแต่งตรงนี้เล็กๆสักอันหนึ่งนะคะ ให้มันดูไม่ว่างเกินไปนะ แล้วก็ขอบๆเนี่ยอาจจะตกแต่งด้วยเจ้าพวกแบบของตกแต่งที่เขาให้มาในนี้นะ ก็ติดไปเลยนะคะ ให้มันดูสวยงาม ในส่วนของข้างบนสุดเนี่ยเบสรู้สึกว่ามันโล่งเกินไปนะคะ เบสจะเอาตัว masking tape ที่เป็นตัวนี้ที่มันเป็นลายธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเบสรู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเข้ากับตัว Alice in Wonderland นะคะ ก็เดี๋ยวเบสจะติดลากยาวไปเลยนะ เห็นไหมลายมันจะดูเหมือนกับ magic magic นิดนึงนะ ข้างล่างตรงนี้นะคะ บริเวณข้างล่างเบสจะเอาตัวเทปที่เป็น รูป dialogue การ์ตูนนะติดเป็นเหมือนคล้ายๆกับการขีดเส้นใต้เพื่อจบนะคะ เพื่อจบเรื่อง ติดไปเลย ไหนๆก็ของตกแต่งดิสนีย์เนี่ยมีน้อยแล้วเราใช้เทปให้ครบทุกลายละกันนะคะ ก็ แกะตัวนี้ออกมาอีกตัวนึงนะ ก็เบสจะติดระหว่างช่องว่างตรงนี้ละกันนะคะ สองฝั่งให้เป็นลายแบบ Mickeymouse น่ารักน่ารักนะ คลิปนี้อาจจะหนักตัวเทปนิดนึงนะคะ แต่ไม่เป็นไรเทปนี้เนี่ยซื้อได้ที่ไดโซเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวมันจะเปลืองเหมือนกับเทป Sanrio นะคะ 60 บาทเองตัวนี้ แล้วก็ติดทั้งนี้เลยค่ะนี่นะคะ ค่ะก็เดี๋ยวเบสจะไปตกแต่งอีกนิดนึงนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูตัวผลสรุปกันค่ะ ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสรุปสอบธีมของดิสนีย์นะคะสำหรับคลิปนี้เป็นยังไงกันบ้างคะชอบกันไหมเอ่ยถ้าชอบเนี่ยก็อย่าลืมไปทำตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เบสต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าดูเบสจะมารีวิวอะไรค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายขอบคุณทุกคนที่รับชมค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องของเบสด้วยนะคะ